ทัวร์ลงยับ Azealia Banks เหยียดลิซ่า BLACKPINK เหมือนกะเทย Azealia Banks นักร้องชาวอเมริกันเหยียดลิซ่า BLACKPINK เหมือนกะเทยดูถูก k-pop ทัวร์ลงยับไร้คำขอโทษ เป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อลิซ่า BLACKPINK ได้ไปร่วมงาน Met Gala ที่นิวยอร์กอวดโฉมด้วยชุด see-through สุดแซ่บจากลุยส์วิตอนสวมทับด้วยเบลเซอร์ลูกไม้ประดับคริสตัลและมุกแบบที่ใครมองเห็นก็ต้องสะดุดตาเพิ่มความเฉี่ยวด้วยถุงน่องลายโมโนแกรมลาดลายจากเฮนรี่เทเลอร์รวมถึงทรงผมและการแต่งหน้าที่สมกับเป็นตัวแม่แห่งวงการแฟชั่นมาก แต่สวยขนาดนี้ก็อาจจะไม่เข้าตาใครบางคนเมื่อล่าสุด Azealia Banks แรปเปอร์นักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงชาวอเมริกันได้โพสต์ข้อความที่เป็นการเหยียดลิซ่าแบบชัดเจน โดยโพสต์ของเธอแปลเป็นไทยได้ว่าขอโทษนะแต่นี่มันดูเหมือนกระเทยเลย มันเห็นลูกกระเดือกแล้วก็เหมือนแอบไว้ไม่ค่อยเนียนลิซ่าเป็นผู้ชายฉันจะไม่ถอนคำพูดนี้ และโพสต์อีกว่าขอโทษนะแต่หูนี่เหมือนผู้ชายสุดๆความจริงโป๊แตกไปแล้ว แล้วนางมาจากไทยเหรอ ไม่ไหวมันให้ความรู้สึกแบบกระเทยหลุดโลกของแท้เลย ไม่ไหวไอดอลเกาหลีพวกนี้น่าส่วนใหญ่ก็คงเป็นผู้ชายหมดแหละไม่งั้นจะมีแรงขนาดนั้นได้ยังไงอะ คือมันแบบใช่เลย แล้วทำไมฉันเพิ่งมาสังเกตเนี่ยมันเห็นชัดอยู่แล้วขำอะ งานนี้แฟนคลับของลิซ่าทั้งไทยและต่างชาติก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด่าทอเธอด้วยคำรุนแรงต่างๆมากมายเรียกได้ว่าทัวร์ลงยับและดูเหมือนว่าเอซิเลียจะไม่ได้สะทกสะท้านอะไรแต่อย่างใดเพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำขอโทษจากเธอ